วิธีนี้คลาสสิกที่สุดละในการยกระดับความสามารถของจัดซื้อขึ้น ก็คืออบรมสอนเขาให้เขารู้ในหน้าที่เขาจาก job description ที่เราให้เขานี่แหละค่ะ เราจงบอกเขาไม่ใช่ให้เขาอ่านเอง จริงอยู่เขาอ่านเองนั่นแหละ แต่อย่าให้เขาเข้าใจของเขาไปเองฝ่ายเดียว เราต้องอธิบายบอกด้วย เพราะว่าบางที ไอ้คำที่เขียนอะความเข้าใจของคนเราไม่เหมือนกัน ดังนั้นเราต้องอธิบายให้เคลียร์ว่าสิ่งที่เราต้องการแบบนี้มันก็ล้อไปตาม job description นั่นแหละค่ะ จงบอกเขา อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการอัพความสามารถเขาขึ้นเช่นกัน ถ้าจะอัพให้มากกว่านี้อีกก็คือเอาองค์ความรู้ใหม่ๆ ใส่เข้าไปให้เขาเพื่อที่จะได้ให้เขาทำงานอย่างมีประสิทธิภาพแล้วตอบโจทย์กับบริษัทที่กำลังเติบโต รุ่นพี่ควรสอนรุ่นน้องได้ ผู้บริหารหรือหัวหน้าเนี่ยก็ควรจะสอนลูกน้องได้เช่นกัน ถ้าสอนไม่ได้มันก็มีตัวเลือกเหมือนอย่างครูเนี่ยที่ออกมาแบ่งปันงานจัดซื้อมีคอร์สอบรมหรือสถาบันที่อบรมหลายๆที่ อันนั้นก็เป็นทางเลือกของบริษัทต่างๆ เพราะบางทีบริษัทต่างๆมีคนทำงานอยู่แล้ว แต่บางทีก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญในงานนั้นก็แค่รู้เท่าที่หน้าที่ทำ แต่อยากให้คนทำงานรู้มากขึ้นก็ต้องไปเลือกเรียนกับกูรูกับคนที่เราเห็นว่าเฮ้ยคนนี้ให้ข้อมูลจากใจจริง เฮ้ยคนนี้ให้ข้อมูลแล้วมันเอาไปช่วยบริษัทได้ทำได้จริงๆ ก็ไปลงเรียนกับเขา อย่างครูในงานจัดซื้อไม่ว่าจะเป็นจัดซื้อในประเทศต่างประเทศ ครูมีความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้ ครูทำในหน้าที่นี้มาเป็น 20 กว่าปี แล้วครูก็เอาประสบการณ์ที่ครูทำมาทั้งที่เจอปัญหาทั้งที่เป็นผลลัพธ์ เอามาไว้ในคอร์สต่างๆนั้น คุณชอบในคอร์สไหนจะ up level ตัวเองในคอร์สไหนก็ไปลงทุนในนั้น เรียนแล้วก็เอาไป train ลูกน้องต่อ หรือให้ลูกน้องมาเรียนเลย หรือคุณต้องการความรู้เน็ตตรงๆเลย ก็ไปลงเรียน เรียนแล้วนำไปปฏิบัตินะ มันจะเป็นผลลัพธ์ของคุณ มันจะติดตัวคุณไปตลอด ถ้าเราแค่เรียนอย่างเดียว รู้แค่ทฤษฎีอย่างเดียว มันยังไม่ฝังไปในตัวคุณ เพราะเดี๋ยวมันก็ลืม แต่ถ้าคุณเอาไปลงมือทำเนี่ย มันจะเกิดผลลัพธ์ เพราะไอ้ตรงเนี้ยมันจะผ่านการคิดผ่านการวิเคราะห์ มันเลยเป็นประสบการณ์ของคุณเอง ขอให้คุณเรียนแล้วเอาไปลงมือทำเนาะ ในการยกระดับของจัดซื้อมันก็ไม่ได้ยุ่งยาก คือจากการพูดคุยจากการสอนจากรุ่นพี่จากหัวหน้าจากคนที่รู้ ถ้าในบริษัทนั้นมันไม่มีใครเป็นผู้เชี่ยวชาญ ไม่มีใครรู้ เราก็ลงทุน กับข้างนอก กับสถาบันต่างๆ หรือกับครูเอง คุณเห็นแล้วเฮ้ยครูสอนจากประสบการณ์จริงๆ สอนแล้วมันช่วยได้จริง ครูทำคลิปมาเกือบ 2,000 คลิป คุณไปฟัง แล้วเอาตรงนั้นน่ะไปปฏิบัติดู อันไหนที่มันเข้ากับงานคุณ เอาไปปฏิบัติดู แล้วมันจะเป็นประสบการณ์ ถ้าอยากจะ up level ตัวเองขึ้น ก็ลงทุนเนาะ การลงทุนแก่ตัวเองให้ดอกเบี้ยสูงที่สุด เพราะมันทำให้เราไปสร้างมูลค่าเพิ่มได้ แค่รู้อย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องนำไปปฏิบัติด้วย ครูขอให้คุณเป็นคนที่รักการเรียนรู้ครูบอกเสมอ เพราะสิ่งนี้มันเป็นเครื่องมือที่ทำให้คุณเติบโต พอมีองค์ความรู้คุณก็สร้างแผนการที่จะเดินไปในทิศทางของเป้าหมาย คือให้มันเคลื่อนตัวไปข้างหน้า รู้แล้วก็เอาไปลงมือทำเนาะ ครูขอให้คุณเป็นคนทำอะไรก็สำเร็จง่ายๆ จากใจ Kruthanya ค่ะ